สังขาร ที่มีใจครองและไม่มีใจครอง ก็ย่นลงมาเป็นเอกสังขารซะ เกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนและแตกสลาย ทีนี้ มาจากที่ใดบ้าง มา จากนคร พระนครหลวงก็มีใช่ไหม ฮะ ยกมือ ทำไมมามากแท้ ฮะ มาโดยเฉพาะ พระก็มาด้วยหรือ พระมีไหมมา ฮะ มีแต่ไม่ชีพระไม่มาหรอกพระไม่มา
แต่การที่มามีอะไร ที่วัดมหาธาตุ
วัดพระธาตุ กรรมฐาน กรรมฐานแต่ละอย่างละอย่าง ย่นลงมาเป็นสอง เพ่งรูปเป็นอารมณ์เรียกรูปกรรมฐาน เพ่งอรูปเป็นอารมณ์เรียกอรูปกรรมฐาน กรรมฐานจะมีตั้งหมื่นตั้งแสนตั้งล้านก็ตามย่นลงมาเป็นสองเท่านั้น มีรูปกรรมฐาน มีนามกรรมฐานเท่านั้น มีแต่รูปกับนามเท่านั้น นามังแปลว่าชื่อมัน รูปังแปลว่ารูป เมื่อคืนนี้ เข้าออกซิเจนเมื่อคืน ชีพจรไม่เดิน กับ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 หยุดกับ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 หยุด กับกับหยุดวันนี้เดินแล้ววันนี้ วันนี้เดินแล้ว เมื่อคืนนี้ค่อยเดิน ในโลกมีแต่รูปและอรูปเท่านั้น โลกอดีตโลกอนาคตโลกปัจจุบันก็มีแต่รูปกับอรูปเท่านั้นมีแต่รูปกับนามเท่านั้น มีแต่ธาตุดินน้ำไฟลม หรือรูปนามเท่านั้น พวกที่เกิดใน อรูปพรหมก็มีแต่นามรูปไม่มี พวกที่เกิดในมนุษย์สัตว์ มนุษย์โลกสัตว์โลก เทวโลก พรหมโลก ก็มีแต่รูปกับนาม ส่วนพวกเกิดในพรหมโลก ที่เป็นรูป คือรูปประพรหมคืออรูปประพรหมที่เป็นอรูป เช่นพวกเพ่งพิจารณาอากาศเป็นอารมณ์ เพ่งพิจารณาวิญญาณเป็นอารมณ์ เพ่งพิจารณาไม่มีวิญญาณไม่มีแห่งวิญญาณเป็นอารมณ์ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอาจินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะพวกนี้เพ่งอารมณ์ เป็นผู้มีสัญญาก็ไม่ใช่เป็นผู้ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่เราก็ตายคาอันนั้น เป็นผู้มีความจำก็ไม่ใช่เป็นผู้ไม่มีความจำก็ไม่ใช่ก็เลยตายคาอันนั้น แล้วก็ไปเกิดอรูปภพพวกนี้ มีแต่เวทนากับสัญญากับสังขาร พวกนี้ ส่วนมีวิญญาณมีอยู่ วิญญาณคือใจ คัมภีร์หนึ่งก็บัญญัติว่าใจ คัมภีร์อนัตตลักขณสูตรบัญญัติว่าใจ วิญญาณ วิญญาณใช่แทนใจ คำว่าใจแปลเป็นไทยแล้ว คำว่าจิตก็เป็นคำบาลี คำว่าใจแปลเป็นไทยแล้ว คำว่าวิญญาณ ก็เป็นภาษาบาลี คำว่ามนัสก็เป็นภาษาบาลีคำว่ามโนก็เป็นภาษาบาลีคำว่าใจแปลเป็นไทยแล้ว มนัสก็ดีมโนก็ดีวิญญาณก็ดี ก็คือใจเราดีๆนี่เอง ที่สมมติกัน ผู้ตายคาจิตเด่นดวงภาวนาไปแล้วตายคาจิตเด่นดวง ผู้นั้นไปเกิดอรูปภพ ผู้ตายไม่คาสิ่งใดเลยจิตเป็นแต่สักว่าจิตผู้รู้เป็นแต่สักว่ารู้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นแต่สักว่าเวทนาสังขารสัญญาสังขาร นามก็เป็นแต่สักว่านามรูปก็เป็นแต่สักว่ารูปอดีตก็เป็นแต่สักว่าอดีตอนาคตก็เป็นแต่สักว่าอนาคตปัจจุบันก็เป็นแต่สักว่าปัจจุบันสุขทุกข์อุเบกขาก็เป็นแต่สักว่าสุขทุกข์อุเบกขาไม่เข้าไปสอดแทรกยึดถือเอาเป็นเจ้าของ จิตก็ว่างอยู่ณที่นั้นเอง ไม่ต้องทำกิริยาให้ว่าง ธรรมทั้งหลายก็ว่างอยู่ณที่นั้นเองไม่ต้องทำกิริยาให้ว่างเพราะมันรู้เท่าแล้วมันว่างเองมันไม่ได้ทำกิริยาว่างมันว่างอยู่ตามธรรมชาติของมันแล้วไม่มีใครไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของ ผู้นั้นก็เข้าสู่พระนิพพานไปซะ ผู้ติดคาไปเห็นนรกแล้วก็สิ้นลมปราณในนั้น ผู้ไปเห็นสวรรค์ก็สิ้นลมปราณในขณะนั้นยังไม่พลิกไปทางอื่น ผู้นั้นตายแล้วก็ไปสวรรค์ หรือเห็นพรหมโลกแล้วยังไม่ได้ถอนอุปาทานยังยึดถืออยู่ ก็ไปเกิดในพรหมโลก ถ้าเห็นครรภ์มารดาก็ไปเกิดในครรภ์มารดา ถ้าเห็น หนทางก็ไปเกิดสัตว์ที่ไรฉาน ยังไม่ทันพลิกไปใจไปทางอื่น ถ้าไปเห็นไฟก็ไปเกิดในนรก ถ้าไปเห็นท่าน้ำ ก็ หรือหนทางก็ไปเกิดเป็นสัตว์ที่ไรฉาน ยังไม่พลิกไปทางอื่น อาสันนกรรมกรรมเมื่อจวนเจียนเป็นของสำคัญมากเหตุนั้นจึงหัดภาวนา เพื่อจะเอาใช่ในเวลาใกล้จะตาย ส่วนสุปฏิปันโน จะตายในเวลาไหนก็ปิดอบายภูมิแล้วอุชุก็เหมือนกันยายะก็เหมือนกัน ส่วนสามีไม่ต้องว่าละเข้าสู่พระนิพพานเลย พวกที่ไม่แน่นอนก็คือต่ำกว่าพระโสดาบันลงมา ไม่แน่นอน บางทีเวลาจะตาย และลึกถึงทานศีลภาวนาของตน ก็ไปสู่เทวโลกบ้าง ถ้าไม่ระลึกเห็น ก็ต้องไปตกนรก เพราะไม่แน่นอน ถ้าระลึกเห็นก็ต้องไป ถ้าไปตกนรกแล้วหมดกรรมแล้วจึงได้มาเสวยกุศลผลบุญที่ตนสร้างไว้เพราะยังไม่ถึงพระโสดาบัน ถ้านึกเห็นกุศลผลบุญของตน ก็ไปเกิดในเทวโลกบ้าง พรหมโลกบ้าง เมื่อหมดอานิสงส์ก็ลงมาสู่สัตว์ที่เดรัจฉานหรือมนุษย์อีก หรือไปลงนรกอีกก็อาจเป็นได้ในชาติต่อไปเพราะยังไม่ถึงพระโสดาบัน ถ้าถึงพระโสดาบันแล้ว ปิดแล้วไม่ได้ไป เวลาตาย จะตายโหงก็ตามจะตายนอนหลับอะไรก็ตาม ก็ต้องไปสุคติไม่สวรรค์ก็มนุษย์ มนุษย์เป็นมนุษย์ชั้นสูงอีกเสียด้วย อย่างต่ำก็เกิดอีกชาติเดียวอย่างกลางเกิดอีก3ชาติ อย่างชาติแท้ก็เกิดอีก7ชาติ ส่วนพระสกทาคามีเกิดอีก3ชาติ ไปเทวโลกบ้าง มามนุษย์บ้าง ส่วนพระอนาคามี ปรินิพพานในภพที่เกิดนั่นก็มี จำพวกหนึ่งปรินิพพานในภพที่เกิดนั้นเป็นจำนวนหลายล้าน จำพวกหนึ่งทำความเพียรเรี่ยวแรง ก็เป็นจำนวนหลายล้านแต่ว่าเกิดในภพที่เกิดนั่นเองคือชั้นอวิหาเป็นต้นชั้นอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีเป็นต้น ชั้นใดชั้นหนึ่ง บางจำพวก ก็มีอายุจวนกึ่งจะถึงที่สุด บางจำพวกก็ยังไม่ทันจะถึงกึ่งสมมติว่าในชั้นอวิหามี อายุ 5,000 กัป แต่ยังไม่ถึง 5,000 กัปซะ ยังไม่ถึงกึ่ง 5,000 กัปซะ แล้วก็ปรินิพพานบางท่านก็จวนกึ่งจะถึงที่สุด บางจำพวก ส่วนองค์ที่ห้า ต้องเลื่อนขึ้นไปเกิดภพสูงขึ้น ไปเกิดอวิหาออกจากอวิหาไปอัตตปาออกจากอัตตปาไปสุทัสสาออกจากสุทัสสาไปสุทัสสีออกจากสุทัสสีไปอาการนิทกาบางท่านก็ อวิหาไม่ตายไปอัตตปาออกจากอัตตปาไปสุทัสสาออกจากสุทัสสาไปสุทัสสีออกจากสุทัสสีไปกานิทกาบางพวกอวิหาอัตตปาไม่ไปข้ามเลย ไปสุทัสสาออกจากสุทัสสาไปสุทัสสีออกจากสุทัสสีไปกานิทกาบางพวกอวิหาอัตตปาสุทัสสาไม่ไปไปสุทัสสีแล้วไปอากานิทกา และปรินิพพานในภพนั้น มีอยู่ห้าจำพวกแต่ละจำพวกก็ตั้งล้านล้านทีเดียว พระโสดาบันก็มีสามจำพวกแต่ละจำพวกก็ตั้งล้านล้านทีเดียวพระอนาคามีมีจำพวกพระสกทาคามีมีจำพวกเดียว แต่ละจำพวกก็ตั้งล้านล้านพระอรหันต์มีสี่จำพวกสุขวิปัสสโกผู้เจริญวิปัสสนาล้วน เตวิโช ผู้ได้วิชาสามชละพิญโยผู้ได้ อภิญญาหกปฏิสัมภิทปโตผู้ได้ปฏิสัมภิทาสี่แตกฉานได้อัตในธรรม จำพวกแต่ละจำพวกจำพวกก็มีตั้งล้านล้านเหมือนกันถึงอย่างนั้นก็เพียงเขาโคเท่านั้น ส่วนขนโคมันไปไหนหมด ก็ฝากไว้กับพระเจ้าองค์อื่นๆ การปฏิบัติไม่เสีย ถ้าไม่ได้ในพระอรหันต์ในปัจจุบันในชาติ ก็ สามารถจะ ได้พระอนาคามี ถ้าไม่ได้พระอนาคามี ก็สามารถจะเป็นนิสัยพระปัจเจก ถ้าไม่ได้เป็นนิสัยพระปัจเจก พระพุทธเจ้าองค์หน้าก็2-3 บาทคาถาก็พ้นไปซะ การปฏิบัติไม่เสีย เหมือนคนเราทำนาเหมือนคนเราขยันหมั่นเพียร ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเศรษฐีก็ไม่ได้ขอเขากิน นั่น มรรคผลนิพพาน มีอยู่ที่ไหน ก็มีอยู่ที่ดวงใจแต่ละท่านละคนนั่นเองถ้าทำให้เกิดให้มีขึ้น ถ้าไม่ทำไม่ให้เกิดให้มีมีแต่กิเลสหุ้มห่อมันก็อยู่ที่นั่นเอง คล้ายๆกับ ทอง ถ้าไม่มีใครขุดมันก็ฝังอยู่ในดิน หรือเพชรนิลจินดาเหมือนกันถ้ามีใครขุดมันก็เห็น ถ้ามีใครไปหามันขึ้นอยู่กับผู้หา ขึ้นอยู่กับผู้เห็นขึ้นอยู่กับผู้ขยัน ทำไมเราจึงถือศาสนาพุทธเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่โด่งดังอยู่ทุกยุคทุกสมัย และมีเหตุผลด้วย ไม่มีคัดค้าน เป็นธรรมาธิปไตยด้วย ไม่โอนเอียงเข้ากับชั้นวรรณะประเทศใดๆและเทวุตเทวดามารพรหมเลยเหมือนไฟ ใครไปจับก็ร้อนทั้งนั้นเหมือนน้ำเย็นๆใครไป ดื่ม ก็เย็นทั้งนั้น ไม่โอนเอียงเข้ากับพรรคกับพวก ใดๆทั้งสิ้น เป็นพระพุทธศาสนาธรรมศาสนาสังฆศาสนาประจำโลกอยู่ทุกยุคทุกสมัยไม่ขึ้นอยู่กับท่านผู้รู้ไม่ขึ้นอยู่กับท่านผู้ไม่รู้ใครจะเห็นหรือไม่เห็นก็ไม่เป็นปัญหาใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นปัญหามีอยู่ทุกการทุกเวลาทำฝ่ายเกิดฝ่ายดับก็เกิดดับอยู่หาระหว่างไม่ได้พระนิพพานก็จริงอยู่หาระหว่างไม่ได้ทางที่จะเข้าสู่พระนิพพานคือมรรคกับนิโรธ ก็เป็นของจริงอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนทุกข์กับสมุทัยก็เป็นของจริงอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนมรรคกับนิโรธก็เป็นของจริงอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนใครจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็ตามไม่ลบเลือนไปทางไหนเลย มีอยู่อย่างนั้น ไม่สูญไปไหนถึงพระพุทธเจ้าจะมากี่ล้านล้านก็ตามมาเป็นยุคยุคก็ตามธรรมทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นของเก่าเหมือนกันไม่เป็นของใหม่เลย ไม่ได้เพิ่มพรบกันเหมือนกฎหมายกฎหมู่กฎพรรคกฎพวก กฎ อะไรต่ออะไรพวกเรา ที่ยุ่งเหยิงกันในโลกนะ ย่อมเพิ่มเข้าบ้างย่อมตัดออกบ้างตามยุคตามคราวของโลกลากไป ส่วนธรรมของพระพุทธศาสนาไม่มีใครลากไปที่ไหนพระพุทธเจ้ามาก็มาลงเอยกันทุกๆพระองค์เลยนะ เป็นของตายตัวอยู่แล้ว ธรรมทั้งหลายมีอยู่ทุกๆท่านแล้ว เราจะรักษาเอาหรือไม่เท่านั้น ความแก่ความเก็บความตาย ก็มีอยู่ทุกคน ถ้าไม่มีแก่เก็บตายถ้าไม่มีโรคโกรธหลง ก็ไม่มีใครอยากจะหนีจากโลก ถ้าไม่มีอุปสรรคก็ไม่มีท่านผู้ใดจะหนีจากอุปสรรคเลยเหตุไฉนจึงมีพระนิพพานไว้ต้อนรับ ของผู้มีกิเลสของผู้พ้นจากกิเลสก็เพราะโลกมันเต็มไปด้วยกองทุกข์ ถ้าโลกไม่มีทุกข์พระนิพพานก็ไม่มีเพราะจะเอาโลกเป็นพระนิพพาน โลก หมุนเวียนอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืน รุชีตีติแปลผู้ย่อยยับไป ผู้ยินดีในโลกเพื่อจะสร้างบารมีออกผู้นั้นบารมีแก่กล้ามาแล้วผู้ยินดีในโลกแต่ไม่มีข้อวัดปฏิบัติเพื่อจะออกโลกผู้นั้นก็หลงหลุมฐานเพลิง ผู้ยินดีในโลกมีสองจำพวก ผู้ยินดีในโลกคือยินดีจะปฏิบัติเพื่อพ้นออกไปจากโลกจำพวกหนึ่งยินดีจนลืมตัวไม่มีข้อวัดเลยอีพ่ออีแม่กูเอ๋ย เราเป็นจำพวกไหนเราต้องตรวจดูเราด้วย ดอกบัวสี่เหล่าก็มีอยู่ทั้ง กลางวันกลางคืนดอกตูมก็ตูมเต็มภูมิดอกบานก็บานเต็มภูมิดอกเสมอน้ำก็เสมอน้ำเต็มภูมิ ดอกใต้น้ำก็ใต้น้ำเต็มภูมิมีอยู่ทุกการท่านผู้พ้นไปแล้วก็ไม่มีกลางวันกลางคืนท่านผู้พยายามจะพ้น คือดอกบัวตูมก็ไม่มีกลางวันกลางคืน ผู้กำลังจะสร้างกุศลผลบุญคือยันกอสระอากาขอสระอาขาอยู่ก็ไม่มีกลางวันกลางคืน ผู้ถือว่าไม่มีบาปมีบุญก็ไม่มีกลางวันกลางคืนคือดอกบัวใต้น้ำมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยนั่นทุกการทุกเวลาด้วยแต่เราจะเป็นดอกบัวชนิดไหนต่างคนก็ต่างตรวจตนเองจะให้ผู้อื่นให้คะแนนไม่ได้ นั่น เรามีสิทธิ์จะดูเราได้เหมือนกัน โลภโกรธหลงถ้าเราเห็นว่ามันเป็นของอร่อยอยู่เราก็ไม่เสียดายอยากละมัน เพราะมันแซบอยู่แซบเป็นคำภาษาภาคอีสาน ถ้าเห็นว่ามันไม่แซบเราก็จะพยายามละมันถ้ามันแซบอยู่ก็ไม่ต้องพยายามละมัน ถูกไหม ถ้าเราเห็นว่า ศีลห้านี่เป็นยักษ์เป็นมารเราก็ไม่อยากจะปฏิบัติใช่ไหม ถ้าเห็นว่าศีลห้านี่ เป็นทางไปทางโลกุตระเราก็ต้องการปฏิบัติ ถ้าเราเข้าใจว่าศีลห้าจะพาคนให้อดให้อยากตายการถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะทำให้เป็นคนโง่อย่างนี้ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็ไม่อยากปฏิบัติ ถ้าเราเห็นว่าศีลห้าเป็นทรัพย์ภายในด้วย เป็นโลกุตระทรัพย์ด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นโลกุตระทรัพย์อยู่ที่ดวงใจด้วยถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วก็เรียกว่าเราได้ดวงตาเห็นธรรม เห็นหนทางที่จะออกไปจากโลกถ้าเราไม่เห็นอย่างนี้เราไม่เชื่อเลยอย่างนี้ก็ส่อแสดงให้เห็นว่าบารมีของข้านี้ยัง หยาบอยู่นะ มีเครื่องทดสอบเหมือนกัน ถ้าเราไม่เลื่อมใสพระพุทธศาสนาก็ส่อแสดงให้เห็นว่าบารมีของเรายังอ่อนอยู่ ถ้าเราเลื่อมใสพระพุทธศาสนาอยากปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ในวัฏสงสารโดยด่วนในปัจจุบันในชาติอันนั้นบารมีแก่กล้าเป็นชั้นที่หนึ่ง ผู้อยากจะเกิดในภพต่อๆไป หรือในพระศรีอริยเมตไตรอย่างนี้ผู้นั้นเป็นบารมีชั้นที่สอง ผู้บารมีชั้นที่สามลงมาอีก พระพุทธเจ้าองค์ไหนก็ตามเถิดขอให้ได้มรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นเถิดอนาคตการนั้นเถิดนั้นเป็นชั้นที่สาม จัดไว้เพียงสามชั้นก็พอแล้ว ผู้บารมีแก่กล้ามาแล้ว ต้องการพ้นทุกข์ในวัฏสงสารในชาตินี้แต่ ย่นลงมาอีกว่าปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมอันใดที่รุดพ้นไม่กลับกอกไม่เหลือเศษข้าพเจ้าจงรู้ตามเป็นจริงปฏิบัติตามเป็นจริงหลุดพ้นตามเป็นจริงชั่วรัดนิ้วมือเดียวเถิดอันนี้บารมีแก่กล้าที่สุดเนี่ย ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ยังมาก ทำไมจึงยินดีในพระนิพพานเพราะเห็นในโลกเต็มไปด้วยกองทุกข์ ไม่มีกลางวันกลางคืนไม่มีใครโกหกพกลมได้เห็นชัดแล้ว ตายก็เห็นแก่ก็เห็นเจ็บก็เห็น ทะเลาะวิวาทโต้แย้งกันก็เห็น น่าเบื่อเหลือเกิน นั่น กูรักของมึงมึงรักของกู กูสนองมึงมึงก็สนองกู ไม่ชนะกันเวรไม่ชนะเวรภัยไม่ชนะภัยถ้ามีศีลห้าแล้วก็ปลดเวรแล้วนั่น เวรที่จะไป เป็นสัตว์ที่เดรัจฉานมันก็ปลดแล้ว ปลดเวรหยาบๆแล้วก็มีหน้าที่จะเดินตรงไปพระนิพพานเท่านั้น เลื่อมใสในพุทธศาสนา เดินตรงเพื่อจะไปพระนิพพาน ไม่ได้แวะซ้ายแลขวาเอ๊ะเป็นเส้นนี้หรือไม่เอ๊ะเป็นเส้นนี้หรือไม่ไม่สงสัยเอ๊ะเราจะถอยหลังไหมมันก็ไม่สงสัยมีแต่เดินลุดหน้าเลย ผู้แข็งแรงก็เดินเร็วผู้ช้าก็ค่อยไปแต่ไม่สงสัยว่าจะถอยไม่สงสัยว่าจะปลีกนั่น ถ้าสงสัยว่าจะถอยสงสัยว่าจะปลีกสงสัย อย่างนั้นอยู่ก็เรียกว่ายังไม่ถึงสุปฏิปันโนอีพ่ออีแม่เอ๋ย นะ อีพ่ออีแม่เอ๋ยเป็นคำภาคอีสานใช่ไหม ทีนี้ ท่านผู้ใดจะภาวนาอันใดก็ภาวนาเถิด ดีทั้งนั้น ภาวนาเกิดแก่เจ็บตายก็ดี ให้เห็นโทษในเกิดเห็นโทษในแก่เห็นโทษในเจ็บเห็นโทษในตาย เห็นพระเดชพระคุณในทางที่ไม่มาเกิดแก่เจ็บตายผู้นั้นสร้างบารมีแก่กล้ามาแล้ว คนเราจะถูกสมมุติว่ารูปหล่อสักเพียงไหนก็ตามแต่พังลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมตายแล้วก็เหม็นเหมือนกันใช่ไหมแต่ไม่ทันตายก็เหม็นเหมือนกันใช่ไหม นั่น ในท้องมีอะไรบ้าง ทวารหนักทวารเบาของพวกเราจะล่างดีสักเพียงไหน ก็มีกลิ่นและสีอยู่อย่างนั้นใช่ไหม ที่เราสมมุติว่าสวยๆงามๆนั่น มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดนะ มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น ผมของตนเองหล่นลงไปในถ้วยแกงเราจะรับทานได้ไหมก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนั่น นี่กรรมฐานเอกอันนี้ คนเราถ้าไม่หลงหนังก็ไม่หลงอันอื่นเหมือนกัน ถ้าข้ามทะเลหนังก็ข้ามทะเลเนื้อข้ามทะเลกระดูกเหมือนกันถ้าไม่หลงหนังก็ไม่หลงอันอื่นลอกหนังดูดู หมดทุกคนนี่เอามากองไว้นี่สองตังเอาไหม ไม่เอานะ อาเจียนออกมาดูหรูเต็มนี่ เอาไหมสองตังไม่เอา วิ่งหนีไหมวิ่งนั่น ถ่ายอุจจาระออกมาดูหรูเต็มนี่ เอาไหมเอาไปใส่ผักไหมไม่เอา <laughs> ถูกไหมอันนี้เป็นภาวนาทางนั้น ผู้ใดมีราคะจริตมากก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นผู้ใดมีโทสะจริตมากก็แผ่เมตตา ถึงตนและสัตว์ผู้อื่นอย่าให้มีเวรมีภัยกันเพราะไม่ชอบเวรชอบภัย ผู้ใดชอบหลงลืมลืมหลงหลงให้กำหนดลมหายใจเข้าออก ผู้ใดมีศรัทธา ไม่รู้ว่าท่านผู้ใดพูดอะไรก็เชื่อเอาเชื่อเอาไม่ยุ่งรู้ว่าทางดีทางชั่วพอได้ยินอะไรก็เชื่อเลยก็ให้เจริญพุทโธธัมโมสังโฆ ทีนี้ พี่น้องทั้งหลายมามากวันนี้ แล้วจะให้พระ เทศเพราะผู้ฟังก็ฟังแล้วผู้ไม่ได้ฟังก็มีเพราะมันอยู่ในหนังสือเล่มโตๆใหญ่ๆจะให้พระเทศเรื่อง โลกจะแตกให้ฟัง มดศาสนาพุทธของเราเนี่ย มดศาสนาพระศรีอริยเมตไตรเนาะ พระอาทิตย์จะขึ้น7 ดวง ผู้ที่ไม่เคยได้ยินก็ให้ได้ยินซะบ้าง ผู้ที่เคยได้ยินแล้วก็ยังจำไม่ได้ก็ให้จำได้อีก เพื่อเป็นเครื่องเคล็ดลาบในวัฏสงสารเพิ่มกันอีกเหมือนกันเอาไหมฟังไหม ฮะ ฟังไหม ฟังอยู่ครับบ่ คนมามากเพราะแต่ก่อนคนไม่มามากถึงขนาดนี้พระขึ้นเทศเกษมขึ้นเทศ เอ้า เทศให้ฟัง ถึงเทศฟัง3 ครั้ง4 ครั้งก็ยังจำไม่ได้นะ ถูกไหม เอาเนี่ยไป เทศนี่เทศฟากพระศรียเมตไตรไปเด้อนี่เนอะ หมดศาสนาพระศรียเมตไตรจะเจออันนี้ละ พวกเราให้เข้าสู่พระนิพพานก่อน เอาเนี่ยไป